คลิปนี้เป็นคลิปดูดวงการงานแบบละเอียด
โดยเนื้อหาจะต่อเนื่องจากคลิปพื้นดวงของคนเกิดวันจันทร์ หากใครยังไม่ได้รับชมคลิปพื้นดวงนะครับ
ลิงก์อยู่ใต้คำอธิบายคลิปนะครับ
โดยเนื้อหาคลิปนี้จะประกอบไปด้วย
คนที่กำลังหางาน คนที่ทำงานประจำ หรือคนที่รับราชการ และคนที่ทำธุรกิจส่วนตัวครับ
มาดูสำหรับคนที่กำลังหางานนะครับ จะเป็นอย่างไร เราดู ในเรื่องของพลังงานจักรวาลนะครับ พลังงานจักรวาลขึ้นในเรื่องของครอบครัวนะครับ พลังงานจักรวาลสื่อถึงพลังงานที่กำลังหนุนนำนะครับ ให้คุณเนี่ยเกิดความสำเร็จ เพียงแค่ว่าคุณต้องนึกถึงพลังงานจักรวาล แล้วก็สร้างความ สุขในจิตใจนะครับ ความคาดหวัง ความคิดนะครับ พลังงานจักรวาลอยู่รอบตัวคุณนะ เป็นเหมือนครอบครัว เป็นเหมือนความรัก เป็นเหมือนความสุข ความสมหวังที่อยู่เคียงข้างคุณ ที่จะทำให้ในเรื่องสิ่งที่คุณคิดออกไป ในเรื่องสิ่งที่คุณปรารถนาออกไปเนี่ย จะหนุนนำนะครับ ในเรื่องสิ่งที่คุณปรารถนามีความสำเร็จที่ดียิ่งขึ้นกว่าเดิมนะครับ มาดูซิว่าในเรื่องของ งานในห้วงช่วงนี้นะครับ คนที่กำลังหางานโอกาสนะครับ จะได้งานเป็นอย่างไรดูซิ อย่างแรกนะครับ ให้ขึ้นเป็นปลานะ อืม ไตปลา มีโอกาสที่จะได้งาน โอกาสที่จะทำให้คุณประสบความสำเร็จนะครับ ขึ้นอยู่กับความรู้นะ ขึ้นอยู่กับความสามารถ ยิ่งพลังงานจักรวาลขึ้นในเรื่องของพลังงานที่มันอยู่ล้อมรอบตัวคุณนะ สิ่งที่คุณปรารถนา แล้วก็บวกล้นไปด้วยความสามารถ และตัวตนที่คุณเอง อ่า ต้องมีความเป็นกลางนะครับ เราก็อย่าไปคิดเยอะคิดมากจนเกินไป ลุยให้เต็มที่เนี่ย เออ ความสำเร็จมันก็บังเกิดขึ้นได้นะครับ ดูเรื่องอุปสรรคสิ มีอุปสรรคไหม อุปสรรคไพ่ขึ้นเป็นในเรื่องของ ความป่วยนะ เรื่องของใจนะครับ เรื่องของร่างกายต้องเตรียมให้พร้อมนะครับ อุปสรรคต่างๆที่มันเป็นเรื่องของความคิดด้วยนะ ทั้งสามอย่างนี้นะ อย่างแรกคือในเรื่องของจิตใจเนี่ย บางอย่างมันก็เป็นความทุกข์ในจิตใจที่มันผ่านพ้นมาได้ดี บางครั้งเป็นมาทางความคิด บางครั้งมันเป็นมาทาง ความรู้สึกนะครับ มันทำให้บางอย่างคุณไม่กล้าลงมือทำ บางอย่างคุณรู้สึกเหนื่อยนะ ในจิตในใจ รวมไปถึงเรื่องของอาการป่วยต่างๆนะ เรื่องของจิตใจ เรื่องของร่างกายที่จะต้องหมั่นดูแลรักษาให้ดี ไม่งั้นเนี่ย อ่า จะทำอะไรบางอย่างมันก็เหมือนมีอุปสรรคขวางกั้นตัวคุณเองนะครับ คนรอบข้างไพ่ขึ้นในเรื่องของการล็อกนะ อืม ถามว่าคนรอบข้างพึ่งได้ไหมเนี่ย จริงๆมัน มันอยู่ที่ว่าคุณจะ พึ่งในเรื่องไหนมากกว่านะครับ ไม่ถึงขั้นที่จะอยู่ๆมีคนยื่นมือมาเลย แต่คุณต้องยื่นมือออกไปนะ อืม ในเรื่องของการที่จะมาช่วยเหลือ เพราะว่า เอ่อ ตำแหน่งของคนรอบข้างของพื้นพลังใจเนี่ย ไพ่ขึ้นในเรื่องของการที่มีคนผ่านมาผ่านไปที่จะช่วยเหลือตัวคุณ แต่ว่า เอ่อ มันอยู่ที่ว่าตัวคุณเนี่ยต้องเตรียมพร้อมนะครับ ในเรื่องของ เอ่อ ความรู้ความสามารถต่างๆ แล้วก็คนรอบข้างก็จะคอยให้คำสนับสนุนนะ ในเรื่องของสิ่งต่างๆที่คุณทำ ถ้าหากมันเตรียมมาไม่พร้อมเนี่ย คนรอบข้างก็ไม่รู้จะช่วยอะไรคุณอย่างไรนะ แล้วเนี่ย ก็ส่วนใหญ่ๆแล้วนะครับ มันมาจากการกระทำของตัวคุณนะ มาจากความรู้ความสามารถของตัวคุณซะส่วนใหญ่นะครับ คนที่จะมาช่วยคนรอบข้างเป็นเรื่องของการให้คำปรึกษาช่วยเล็กๆน้อยๆมากกว่านะครับ อ่ะ มาดูซิว่าไพ่จะแนะนำอย่างไรบ้างนะครับ ในเรื่องของ คนที่กำลังหางานช่วงนี้ อย่างแรกไพ่ขึ้นเป็นในเรื่องของ The Magician นะครับเรื่องของความรู้ความสามารถเรื่องของการเตรียมตัวให้พร้อมเพื่อจะให้เกิดความสำเร็จนั้นเตรียมความพร้อมเอาไว้ก่อนนะครับเพื่อบังเกิดผลสำเร็จที่ดียิ่งขึ้นกว่าเดิมนะครับต่อมาไพ่ขึ้นเป็น Nothing เนี่ยขึ้นเป็นเรื่องของพลังงานของการที่ ค่อยคิดค่อยทำนะครับค่อยจัดการเรื่องต่างๆให้มันเรียบร้อยเอ่อบางสิ่งบางอย่างมันก็เป็นความฟุ้งซ่านความคิดมากของตัวคุณเองด้วยต้องระวังให้ดีไม่งั้นเนี่ยไอ้ความฟุ้งซ่านความคิดมากเนี่ยมันจะทำให้คุณหลงประเด็นที่จะทำให้เกิดความสำเร็จนะครับไพ่พักใจขึ้นในเรื่องของการเสริมในเรื่องของทักษะความรู้เฉพาะในงานนั้นๆที่คุณกำลังจะไปทำแล้วก็ วางแผนวิเคราะห์นะครับทำให้สุดทำให้เต็มที่นะครับทุกๆความสามารถทุกๆความคิดของตัวคุณเนี่ยมันจะบังเกิดผลสำเร็จได้นะครับไพ่ขึ้นปล่อยอิสรภาพคือไม่ต้องคิดเยอะนะครับคิดอะไรได้วางแผนอะไรแล้วก็ลงมือทำให้เต็มที่นะครับในเรื่องต่างๆก็ย่อมบังเกิดผลสำเร็จได้ด้วยเช่นกันนะครับมาดูซิว่าในเรื่องของ ไพ่จะเตือนอะไรบ้างแล้วเราจะมูอย่างไรนะครับให้เกิดความปังในเรื่องของงานให้เกิดความสำเร็จดูซิ มาดูซิอย่างแรกนะครับไพ่ขึ้นเป็นพระกฤษณะนะครับในเรื่องของการปรับใจผ่อนคลายจิตใจตัวเองนะทำให้ในเรื่องของสิ่งต่างๆเนี่ยมันก็จะเกิดความสำเร็จรวมไปถึงการให้ทานนะรวมไปถึงการทำบุญเนี่ยเพื่อจะหนุนนำให้เกิดความสำเร็จมากยิ่งขึ้นนะครับต่อมาไพ่ขึ้นเป็นนางกวักนะครับในเรื่องของการปรับใจแล้วก็การใช้ความคิดการใช้สมองทุกสิ่งทุกอย่างไพ่ขึ้นเป็นนางกวักเนี่ยหมายถึงเรื่องของงานที่กำลังมีเข้ามาได้ด้วยนะครับหมายถึงเรื่องของเสน่ห์เมตตาที่คุณสามารถเสริมได้ด้วยอีกหนึ่งช่องทางนะครับอ่ะดูซิไพ่ขลังว่าอย่างไรไพ่ขึ้นเหยียบย่ำนะหมายถึงเรื่องของความคิดลบๆของคนอย่าไปสนใจนะครับเรื่องของคนที่ดูถูกเรื่องของคนที่คิดลบๆต่อตัวคุณแต่ก็ไม่ได้หมายความว่าตัวคุณจะเป็นอย่างนั้นนะต้องระวังให้ดีเหมือนกันนะครับไพ่ขึ้นตัดขาดนะปล่อยความคิดไปนะปล่อยความคิดลบๆไปปล่อยสิ่งที่มันไม่ดีกับจิตใจตัวคุณออกไปแล้วก็หลงเหลือพลังงานที่ดีๆเนี่ยเกิดขึ้นในจิตใจของตัวคุณเนี่ยจะดีกว่านะครับ ไพ่บุญญาภินิหารขึ้นในเรื่องของการเสริมดวงนะครับโดยการฟังธรรมสร้างสติให้กับ ตัวคุณนะมีปัญญามากยิ่งขึ้นนะครับในเรื่องต่างๆเนี่ยจะเริ่มเริ่มที่จะมีความสำเร็จมากยิ่งขึ้นไม่ว่าคุณจะทำอะไรก็ตามไพ่ขึ้นถวายผลไม้นะครับก็อาจจะไปใส่บาตรนะเอาผลไม้ใส่บาตรหรือว่าเราไปสามารถที่จะไปถวายองค์เทพก็ได้มันจะเป็นพระกฤษณะพระพิฆเนศนะครับก็จะช่วยหนุนนำนะให้เรื่องของความสำเร็จของตัวคุณเนี่ยก็จะทำให้อ่ามีความสมหวังสมปรารถนามากยิ่งขึ้นได้ด้วยเช่นกันนะครับเรารู้สึกว่า เลขมงคลนะครับที่จะเสริมดวงในเรื่องของการงานของตัวคุณนะเป็นเลขอะไรนะครับอย่างแรกขึ้นเป็นเลขหกนะครับ ต่อมานะครับไพ่ขึ้นเป็นเลขหนึ่งนะครับเลขหกแล้วก็เลขหนึ่งนะครับหรือเลขหนึ่งเลขหกนะถือว่าเป็นเลขที่ดีนะถ้าหนึ่งหกเนี่ยคือเป็นเลขที่เสริมในเรื่องของความคิดความอ่านนะหรือหกหนึ่งเนี่ยก็เสริมความฤทธิ์ในเรื่องของเสน่ห์เมตตานะในเรื่องของความคิดต่างๆกำจัดอุปสรรคปัญหาต่างๆในเรื่องของ ความคิดในเรื่องอุปสรรคที่จะมากับในเรื่องของการที่จะไปทำงานที่ไหนก็ชนะได้ทุกสรรพสิ่งให้คุณนำเลขเหล่านี้เอาไว้รอบรอบตัวคุณนะครับทำเป็นไวเปอร์ก็ได้นะครับหรือจดใส่กระดาษใส่ในกระเป๋าสตางค์ก็ได้ด้วยเช่นกันนะครับ ดังนั้นเนี่ยดวงชีได้ต้องเริ่มจากพลังใจที่ดีเป็นพลังใจให้นะครับ มาดูในเรื่องของคนที่ทำงานประจำนะครับ พลังงานจักรวาลจะบอกอะไรกับคุณนะครับไพ่ขึ้นเป็นในเรื่องของฟื้นฟูนะครับ พลังงานจักรวาลที่จะหนุนนำนะ ฟื้นฟูในเรื่องของพลังงานดีๆนะครับ ในเรื่องของความคิดบวก ในเรื่องของจิตใจที่จะ เอ่อ ทำให้ทุกสรรพสิ่งที่คุณปรารถนาเนี่ยก็ย่อมสำเร็จย่อมฟื้นฟูนะ อะไรที่ร้ายก็จะกลับกลายเป็นดีมากขึ้น แต่ก็เริ่มต้นจากความคิดที่ดีนะครับ เริ่มต้นจากตัวคุณก่อนที่จะต้องสร้างพลังงานบวกให้เกิดขึ้นกับตัวคุณเองนะครับ มาดูซิว่าในเรื่องของงานประจำนะครับ ในช่วงนี้เป็นอย่างไร ดูซิจุดเด่นนะครับ ในเรื่องของงานนะ ดูซิเป็นอย่างไร ไพ่ขึ้นเป็นในเรื่องของ อ่า ความคิดของตัวคุณนะครับ บางทีมันเริ่มกลั่นกรองนะ เริ่มกลั่นกรองเรื่องของงานต่างๆที่มันเข้ามา เรื่องต่างๆที่มันบางทีมันหนักเกินไป บางทีมันไม่เหมาะกับตัวคุณ บางทีมันถูกคนเอางานมาให้ต่างๆ คุณเริ่มที่จะมีความปฏิเสธคนเป็นบ้างนะ <laughs> มันเริ่มที่จะเก่งนะ ในเรื่องของการหาทางหนีทีไล่ต่างๆ ไม่ใช่ขี้เกียจนะ แต่เป็นการที่บางทีก็ต้องเลี่ยงบ้างในบางสิ่งบางอย่างที่คนมาหาผลประโยชน์กับตัวคุณ ในช่วงนี้มันเป็นการที่คุณเองเริ่มที่จะปรับตัวหลายๆอย่างใน ในเรื่องของหน้าที่การงานได้ดียิ่งขึ้น เริ่มฟื้นฟูดีขึ้นนะ เริ่ม เริ่มที่ต้องไม่ต้องไปตามใจใครทุกๆคน แต่ก็ดูในเรื่องของงานที่คุณทำเนี่ยรับผิดชอบให้เต็มที่นะครับ ต่อมานะครับ คนรอบข้างล่ะ คนรอบข้างไปขึ้นในเรื่องของการที่เนี่ยเริ่มจากบางคนก็เริ่มถ่ายงานให้คุณมา บางคนก็มาช่วยเหลือตัวคุณนะแล้วเนี่ยมันก็ต้องเลือกให้ดีนะครับ เรื่องของคนรอบข้างที่จะเอ่อเลือกคบคนนะ เลือกคนที่จะช่วยเหลือคุณและคุณช่วยเหลือเขานะครับ เพราะมันจะทำพานำพาเรื่องความก้าวหน้า เพราะว่าในเรื่องของคนที่ดีเนี่ยเขาจะนำพาเรื่องความก้าวหน้า และก็ช่วยเหลือตัวคุณไปตลอดรอดฝั่งในเรื่องของการทำงานต่างๆ ให้เกิดความสำเร็จที่ดียิ่งขึ้นได้ด้วยเช่นกันนะครับ อุปสรรคล่ะ อุปสรรคไปขึ้นไปในเรื่องของการทลายกำแพง หมายถึงว่ามันเหมือนต้องทำอะไรบางอย่างให้ให้ ไปให้ถึงที่สุดนะครับ ซึ่งอุปสรรคเนี่ยมันมาจากความคิด มันมาจากการ เอ่อ พบเจอ หรือมาจากในเรื่องของ งานที่ทำ โปรเจกต์ที่ทำนะ เรื่องโปรเจกต์ที่มันยากๆ โปรเจกต์ที่คุณเลี่ยงๆ ที่ไม่อยากทำ แต่บางสิ่งบางอย่างเนี่ย มันจะทำให้ตัวคุณเนี่ยไปสู่ความก้าวหน้ามากขึ้น สิ่งเหล่านี้มันมาจากอุปสรรคทางความคิดของตัวคุณที่คุณต้องก้าวข้ามความกลัวนะ ก้าวข้ามความที่มันคิดว่าทำไม่ได้ จริงๆแล้วคุณทำได้นะ แล้วเนี่ยมันเป็นการที่คุณต้องรวบรวมความกล้าที่จะทำโปรเจกต์บางอย่าง เพื่อจะทำให้เป็นการพิสูจน์ตัวเองได้ด้วยนะครับ เป็นการทำให้ในเรื่องของความก้าวหน้ามันมาเกิดขึ้นได้ด้วยเช่นกันในห่วงช่วงนี้ก็ถือว่าเป็นจังหวะที่ดีนะ ที่ที่จะทำให้ในเรื่องสิ่งที่คุณคิดในเรื่องสิ่งที่คุณอยากให้เป็นเนี่ยมันก็จะบังเกิดผลสำเร็จที่ดียิ่งขึ้นกว่าเดิมนะครับเราไปดูเรื่องของ งานเสริมนะครับ ให้จะแนะนำอะไรบ้างช่วงนี้นะครับ เรามาดูใจสู้นะครับ ให้ใจสู้จะว่าอย่างไรบ้างดูซิ ในเรื่องของงานเสริมนะครับไพ่จะแนะนำอย่างไรบ้างช่วงนี้นะครับ อย่างแรกไพ่ขึ้นเป็น Extra นะครับอ่ามันเป็นในเรื่องของงานพิเศษที่จะเป็นอ่าการใช้ความรู้ความสามารถของตัวคุณเสียส่วนใหญ่นะครับอ่าถ้าคนที่จะมีความเก่งความรู้ความสามารถนะครับเรื่องของการงานแสดงต่างๆหรือว่าหากเอาความรู้ความสามารถของตัวคุณนะครับไม่เชิงเป็นดาราหรอกแต่ก็เป็นเชิงที่เราเป็นตัวประกอบก็ได้นะหรือเป็นรับงานตบมือตามอิเวนต์ต่างๆอาอย่างงี้ก็ได้นะครับหรือว่าตามอิเวนต์ต่างๆที่เขามีการรับจ้างให้คุณเป็นตัวประกอบในอ่าในเรื่องของหนังเรื่องนั้นนะรายการเรื่องนี้อ่าก็สามารถที่จะหาเวลาว่างๆของตัวคุณเนี่ยอ่าเอาตัวไปแฝงนะ <chuckles> เอาตัวไป ไปรับแสดงงาน Extra ก็จะช่วยเป็นการส่งเสริมอ่าในเรื่องของงานของคุณในช่วงนี้นะครับต่อมาไพ่ขึ้นงานศิลปะอืมถ้าหากคุณมีความรู้ด้านศิลปะนะครับไม่ว่าจะเป็นงานวาด drawing นะอ่าไม่ว่าจะเป็นการลงสีต่างๆการวาดหรือทำใน iPad ก็ได้นะแล้วแต่ที่คุณเนี่ยจะมีความรู้ความสามารถงานศิลปะทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยก็จะหนุนนำนะเออสามารถเป็นอาชีพเสริมของคุณเนี่ยยามว่างได้ด้วยนะครับต่อมาไพ่ขึ้น ขายตรงนะครับอ่าขายตรงนี่ไม่ใช่เป็นที่เป็นข่าวนะ <chuckles> อันนั้นมันเป็นแชร์ลูกโซ่นะเออขายตรงเนี่ยก็จะเป็นในเรื่องของอ่างานเป็นงานสายงานประกันก็ได้นะเออประกันชีวิตก็ได้นะครับแต่อาจจะต้องไปสอบแล้วก็ต้องไปเรียนรู้ต้องไปศึกษาให้ดีเหมือนกันเรื่องของงานการขายตรงนะครับเป็นเรื่องของการที่หางานเสริมงานพิเศษที่คุณเองสามารถทำได้แต่ก็ต้องอยู่ในหลักของศีลธรรมด้วยนะเออไม่ไปเบียดเบียนคนอื่นนะครับไม่ไปทำให้คนอื่นเดือดร้อนก็แล้วกันนะครับ มาดูซิว่าในเรื่องของคำแนะนำนะครับในเรื่องของงานช่วงนี้ไพ่แนะนำอย่างไร อย่างแรกไพ่ขึ้นเป็นในเรื่องของ Wheel of Fortune นะครับในเรื่องของการจัดสรรเรื่องต่างๆให้มันมีความเหมาะสมนะครับมีความลงตัวในเรื่องของงานต่างๆในเรื่องของสิ่งที่คุณรับผิดชอบให้ดีๆนะครับในเรื่องสิ่งต่างๆในเรื่องของงานทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยจริงๆแล้วมันก็สามารถเป็นไปได้ด้วยดีนะเออบางสิ่งบางอย่างมันก็ต้องขึ้นอยู่กับใจตัวคุณนะขึ้นอยู่กับความคิดของคุณทุกอย่างเนี่ยมันก็สามารถทำได้นะครับต่อมาไพ่ขึ้นในเรื่องของอ่าราชินีถือไม้นะครับในเรื่องของสิ่งที่ต้องคิดแล้วก็ไตร่ตรองให้ดีนะมีการวางแผนและมีการจัดการจัดสรรแล้วก็ต้องมีการไตร่ตรองในเรื่องต่างๆให้มันเรียบร้อยนะมีการรอบคอบเพื่อจะไม่เกิดความผิดพลาดนะในเรื่องต่างๆที่คุณอ่าอยากจะทำให้มันสำเร็จอยากจะทำให้มันดีขึ้นในเรื่องของงานที่ทำอยู่นะครับอ่าต่อมาไพ่ขึ้นเป็นเรื่องความเร่งรีบนะครับก็มีอะไรที่มันต้องเคลียร์มีอะไรที่ต้องทำก็ทำให้เรียบร้อยนะครับแล้วก็ทุกสิ่งทุกอย่างนะไพ่ขึ้นว่าสิ่งที่มันทำเนี่ยบางทีมันซีเรียสเกินไปมันเครียดเกินไปก็ต้องผ่อนคลายจิตใจตัวเองบ้างนะเพื่อจะหย่อนพักจิตใจตัวเองนะครับหย่อนใจให้ใจมีความสุขแล้วก็เป็นการไตร่ตรองในสิ่งที่ตัวเองทำด้วยหรือการที่จะไปหาอะไรกินอร่อยๆทาน ไอศกรีมนะทานของหวานสร้างความสุขให้เกิดขึ้นในจิตใจของตัวเองทำให้มันผ่อนคลายจิตใจเวลาทำอะไรเนี่ยมันก็ทำได้สำเร็จได้ดีด้วยจิตใจที่ดีนะมันทำให้จิตใจมันฟื้นฟูและพลังงานจักรวาลเนี่ยก็จะหนุนนำให้คุณเนี่ยมีความสุขได้อีกหนึ่งช่องทางได้ด้วยเช่นกันนะครับ มาดูซิว่าสำหรับคนที่จะเปลี่ยนแปลงนะครับยกย้ายงานในห้องช่วงนี้นะครับดีไหมดูซิ สำหรับคนที่จะเปลี่ยนแปลงนะครับไพ่ขึ้นเป็นในเรื่องของการดูแลนะในเรื่องของการตัดสินใจนะในเรื่องของการที่มันต้องมีคนช่วยเหลือนะครับอ่ะดูซิ แล้วไม่เปลี่ยนแปลงล่ะอืมไพ่ขึ้นในเรื่องของการที่มันหาโอกาสที่มันเพิ่มเติมมากขึ้นเรื่องของความก้าวหน้านะครับแล้วก็มันเหมือนสร้างในเรื่องของข้อจำกัดบางอย่างความรู้ความสามารถต่างๆที่มันจะทำให้เกิดการพัฒนาต่อในเรื่องของอ่าหน้าที่การงานนะสิ่งที่ทำดังนั้นเนี่ยในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงในช่วงนี้มันยังไม่ใช่จังหวะขนาดนั้นนะครับเป็นการรอจังหวะมากกว่าและในช่วงนี้ในเรื่องงานปัจจุบันมันยังพอที่จะเหนียวแน่นหรือสามารถที่จะไปได้ต่อต้องอยู่ที่ว่าคุณจะคว้าโอกาสที่จะทลายกำแพงตัวเองอย่างไรมากกว่าให้เกิดความก้าวหน้ามากขึ้นนั้นถ้าใครหากจะจะย้ายเนี่ยอืมมันต้องมีการวางแผนมากกว่านี้นะครับแล้วก็มีการวางแผนให้เยอะกว่านี้เพื่อจะมีการก้าวหน้ามากขึ้นนะไปที่ที่สูงขึ้นในเรื่องไปบริษัทต่างๆไปในสถานที่ต่างๆที่คุณต้องการได้ด้วยเช่นกันนะครับ มาดูซิว่าในเรื่องของไพ่จะเตือนอะไรบ้างนะครับเราจะมูอย่างไรบ้างในเรื่องของงานในช่วงนี้ดูซิ อย่างแรกนะครับไพ่ขึ้นเป็นไหนงั่งนะครับในเรื่องของพลังงานความคิดในเรื่องของความทุกข์ในเรื่องของจิตใจที่มันเกิดขึ้นนะครับในเรื่องสิ่งต่างๆเนี่ยมันเป็นเรื่องของสิ่งที่มันมายั่วยุนะมีเรื่องของความคิดต่างๆเป็นความต้องการของตัวคุณที่มันจะทำให้สิ่งที่คุณปรารถนาสิ่งที่คุณอยากจะให้เกิดเนี่ยบางทีมันคิดเยอะเกินไปนะต้องระวังให้ดีนะครับต่อมาไพ่ขึ้นในเรื่องของพระแม่กวนอิมนะครับให้เราไปไหว้นะให้เราไปขอพรกับพระแม่กวนอิมเพื่อเสริมหนุนนำให้เกิดความก้าวหน้าในเรื่องของหน้าที่การงานให้ประสบความสำเร็จมากยิ่งขึ้นนะครับ ให้ขลังขึ้นไปในเรื่องของการรักษาใจนะครับแล้วก็ทำให้จิตใจตัวคุณฟื้นฟูได้ดียิ่งขึ้นตามพลังงานจักรวาลที่กำลังจะบอกตัวคุณนะครับรวมไปถึงเรื่องของการที่มันจะทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยมันเปลี่ยนแปลงในทิศทางดีในแบบฉับพลันเลยนะเป็นสิ่งที่คุณต้องคิดที่จะเปลี่ยนแปลงคิดที่จะทำให้มันดีที่สุดในเรื่องของงานในเรื่องของสิ่งที่มันจะเกิดขึ้นนะครับให้บุญญาปฏิหารขึ้นเป็นในเรื่องของการทำบุญนะไม่ว่าจะเป็นทำบุญกับโรงพยาบาลหรือทำบุญถวายผ้าไตรจีวรกับพระภิกษุสงฆ์เนี่ยก็จะหนุนนำในเรื่องของหน้าที่การงานของตัวคุณเนี่ยให้มีความก้าวหน้ามากขึ้นสำเร็จมากยิ่งขึ้นได้ด้วยเช่นกันนะครับดูซิว่าในเรื่องของ เลขมงคลนะครับในเรื่องของเลขมงคลในช่วงนี้จะเสริมในเรื่องของงานตัวคุณนะจะเป็นเลขอะไรนะครับไพ่เลขแรกนะครับเลขสี่นะครับ เลขต่อมานะครับเลขแปดนะครับเลขสี่แล้วก็เลขแปดถือว่าจะเป็นสิ่งที่หนุนนำนะครับให้คุณเอาชนะอุปสรรคทุกสิ่งทุกอย่างได้นะครับเลขสี่หมายถึงเรื่องคำพูดนะครับเลขแปดคือเป็นพลังงานของพระราหูนะคือจะพูดอะไรก็ตามเนี่ยทำให้คนหลงเชื่อได้นะพูดอะไรก็ตามทำให้อ่าคนจะมาหนุนนำช่วยเหลือคุณมากยิ่งขึ้นนะครับดังนั้นแล้วเนี่ยเวลาจะทำงานนะเวลาจะติดต่อประสานงานถ้านำเลขเหล่านี้เอาไว้ล้อมรอบตัวคุณเนี่ยก็จะหนุนนำนะให้ เสริมในเรื่องของความความก้าวหน้าเสริมในเรื่องของวาจาเสริมเรื่องความพูดมากยิ่งขึ้นนะครับทำเป็นไวเปอร์ก็ได้นะหรือว่าจดใส่กระดาษใส่ในกระเป๋าสตางค์ก็จะเป็นการเสริมดวงของคุณในห่วงช่วงนี้นะครับ มาดูในเรื่องของคนที่ทำธุรกิจส่วนตัวนะครับพลังงานจักรวาลจะบอกอะไรกับคุณนะครับให้ขึ้นในเรื่องของ โดมิโนที่กำลังจะล้มลงนะครับเป็นเรื่องของความคิดนะในเรื่องของการปรับใจตัวคุณให้ดีนะครับในการ จับใจของตัวคุณเนี่ยให้มีความนิ่งมากขึ้นนะครับจะได้ไม่ซัดส่ายนะหลงไปตาม สิ่งที่มันเป็นสิ่งเร้าสิ่งที่มันเป็นความคิดสิ่งที่มันเป็นสิ่งลบๆในจิตใจให้จิตใจตัวคุณมีความมั่นคงมากขึ้นนะครับพลังงานจักรวาลก็จะหนุนนำช่วยเหลือตัวคุณไม่ให้ทุกสิ่งทุกอย่างมันเป็นไปตามสิ่งที่ เป็นสิ่งลบๆเป็นสิ่งที่มันเป็นสิ่งที่ไม่ดีที่จะดึงดูดเข้าหาตัวคุณนั้นคุณสร้างพลังงานที่ดีจะดึงดูดสิ่งดีๆเนี่ยให้บังเกิดขึ้นกับชีวิตของตัวคุณได้มากยิ่งขึ้นนะครับ มาดูซิว่าในเรื่องของธุรกิจในช่วงนี้นะครับ เป็นอย่างไร จุดเด่นนะในเรื่องของ สิ่งที่มันเกิดขึ้นอ่าไพ่ขึ้นในเรื่องจุดเด่นในเรื่องของการที่อ่าเป็นในเรื่องเป็นผู้นำที่ดีนะครับเป็นในเรื่องของการใช้ความคิดการอยู่กับคนรอบข้างได้ดีนะครับในเรื่องของการทำอะไรก็ตามเนี่ยมันก็จะบังเกิดผลสำเร็จที่ดีในสิ่งที่คุณกระทำนะครับต่อมานะครับไพ่ขึ้นคนรอบข้างนะครับไพ่ขึ้นในเรื่องของการปฏิสัมพันธ์นะกับคนรอบข้างได้ดีแล้วก็ไพ่ขึ้นว่ามันเป็นในทิศทางที่เรื่องของธุรกิจที่ดีด้วยนะมันมีโอกาสที่จะพบเจอคนมากหน้าหลายตาเพื่อจะเสริมธุรกิจของตัวคุณนะได้ดียิ่งขึ้นนะครับแล้วเนี่ยไพ่ขึ้นค่อนข้างเชื่อมโยงในเรื่องของตัวคุณที่เป็นผู้สื่อสารที่ดีแล้วก็เป็นผู้ที่เข้าหาคนอื่นได้ดีและคนอื่นเนี่ยก็ปฏิสัมพันธ์ตัวคุณด้วยการใช้คำพูดนะครับด้วยการใช้เสน่ห์ทางวาจาได้ดีนะมันมีโอกาสที่มันเข้ามาอยู่แล้วไพ่ขึ้นคนรอบข้างที่มันเป็นเรือเห็นไหมเนี่ยเป็นเรือสำเภาที่เข้ามามันหมายถึงเรื่องของงานอยู่แล้วนะครับมันเป็นหมายถึงเรื่องของธุรกิจอยู่แล้วที่มันจะทำให้คุณเกิดความปังได้เพียงแค่ว่าคุณต้องใช้สติปัญญาที่จะดึงดูดหรือคว้าในเรื่องของความสำเร็จเนี่ยอย่างไรมากกว่านะก็ขึ้นอยู่ตัวคุณด้วยนะขึ้นอยู่กับความรู้ความสามารถของแต่ละบุคคลด้วยนะครับต่อมานะครับอุปสรรคล่ะมีไหมดูซิอุปสรรคไพ่ขึ้นเป็นในเรื่องของการมองมากกว่านะคือไพ่ขึ้นในเรื่องของการมองในเรื่องของอ่าคนที่ทำงานกับคุณนะคนที่เป็นลูกน้องคุณบางคนคิดว่าพวกเขาอาจจะเป็นคนที่เป็นคนรับใช้เออบางคนมันมีนะแต่ต้องเปลี่ยนความคิดเพราะว่าทุกสิ่งอย่างถ้าหากเราซื้อใจคนได้ในเรื่องของความเป็นมิตรภาพนะครับไม่ใช่ใช้เงินนะแต่เป็นความเป็นมิตรภาพมากกว่าอย่ามองเป็นระดับชั้นจนเกินไปถ้าหากไม่มียิ่งดีอันนี้ไพ่เป็นเรื่องของอุปสรรคถ้าคิดแบบนั้น มันจะทำให้ในเรื่องของงานต่างๆมันล่าช้าลงเพราะมันใช้ในเรื่องของอารมณ์นะครับใช้ในเรื่องของเอ่อสิ่งต่างๆที่คุณเองสื่อสารผิดพลาดทำให้แรงใจหรือแรงฮึดของคนรอบข้างเนี่ยมันไม่ได้เต็มที่ดังนั้นเนี่ยมันเหมือนต้องเป็นคนที่มันเท่าเทียมเท่ากันใช่ไหมเท่าเทียมเท่ากันเนี่ยมันจะทำให้ในเรื่องการทำธุรกิจในเรื่องของการเอ่อ เอาคนมาช่วยเหลือเรานะครับไม่ว่าเขาจะทำตำแหน่งไหนอะไรอย่างไรก็ตามเนี่ยมันทำให้มันเหมือนได้รับพลังงานที่ดีแล้วก็ได้รับงานที่ออกมาอย่างมีคุณภาพมากขึ้นนะครับธุรกิจมันก็จะ ไหลลื่นมีความโฟลว์มากขึ้นนะก็จะดียิ่งขึ้นกว่าเดิมนะครับอ่ะมาดูซิในเรื่องของ คนที่จะทำธุรกิจเสริมนะครับคนที่ทำธุรกิจเสริมดูซิ ไพ่จะแนะนำอย่างไรบ้างนะครับเรามาดูไพ่ใจสู้ ครับ อย่างแรกนะครับไพ่ขึ้นสตาร์นะอืม ธุรกิจที่เกี่ยวกับอ่างานบันเทิงก็ได้นะเนี่ยด้านหลังเห็นไหมเป็นดนตรีนะเออหรือทำธุรกิจที่เกี่ยวกับเสียงเพลงก็ได้นะครับหรือเกี่ยวกับการที่เอ่อคุณเองทำเป็นบริษัทนะเกี่ยวกับสตาฟก็ได้นะเออเป็นการรับจ้างนะเราเป็นอ่าเหมือนแบบ ให้คนมา จ้างนะบริษัทของคุณก็ได้นะแบบไปออกอีเวนต์ต่างๆนะเออทำในเรื่องของการไป support ในเรื่องของอีเวนต์ต่างๆอันนี้ก็ได้ด้วยเช่นกันหรือคุณตัวคุณเองนะเออตัวเองเลยก็ได้นะเป็น staff เองเลยนะครับเป็นการไปหาประสบการณ์นะในสถานที่ในงานด้านต่างๆอันนี้ก็ได้เหมือนกันนะครับต่อมาไพ่ขึ้นในเรื่องของช่างตัดผมเออถ้าคุณมีความรู้ความสามารถนะก็สามารถที่จะเปิดธุรกิจนะครับเกี่ยวกับร้านตัดผม barber นะทุกอย่างได้หมดเลยนะครับหรือเกี่ยวกับของสวยของงามก็ได้นะเออไม่ว่าไม่จำเป็นต้องเป็นแบบช่างตัดผมผู้ชายอย่างเดียวผู้หญิงก็ได้นะเป็นเกี่ยวกับซาลอนต่างๆนะถ้าหากคุณมีความรู้มีความสามารถอยู่แล้วก็สามารถทำได้เลยนะครับต่อมานะครับไพ่ขึ้นในเรื่องของ อ่า Content Creator นะครับในเรื่องของการทำคอนเทนต์ต่างๆนะทำ YouTube ทำ TikTok นะครับทำเรื่องเรื่องเกี่ยวกับออนไลน์สื่อออนไลน์ทั้งหมดทั้งมวลนะครับหรือจะทำเกี่ยวกับการค้าขายนะในในเรื่องของอ่าในสื่อออนไลน์ต่างๆอันนี้ก็ทำได้ด้วยเช่นกันถ้าหากคุณเอ่อมีความถนัดด้านนี้หรืออยากลองลงมือทำด้านนี้ดูนะครับก็มีโอกาสที่จะทำให้อ่าธุรกิจในแนวเนี้ยมันปังมากยิ่งขึ้นได้ด้วยเช่นกันนะครับ มาดูซิว่าไพ่จะแนะนำอย่างไรบ้างนะครับในเรื่องของธุรกิจ อย่างแรกไพ่ขึ้นเป็นเรื่องของ The Devil นะครับความใจร้อนนะครับแล้วก็ความหัวร้อนด้วยนะเออต้องลงเว็บนี้ด้วยนะครับเพราะว่ามันมีหลายสิ่งหลายอย่างที่คุณมันเหมือนใช้ทั้งสติปัญญาใช้ทั้งความคิดแต่บางครั้งบางครั้งเนี่ยในเรื่องต่างๆเนี่ยมันก็มันมาพร้อมอารมณ์ด้วยนะครับต้องระวังเรื่องอารมณ์ตัวเองเพื่อจะไม่ให้ไปมีผลกระทบต่อคนรอบข้างคนที่ทำธุรกิจเกี่ยวกับตัวคุณเรื่องของคนที่เป็นลูกน้องคุณด้วยนะครับมันก็จะทำให้ ทุกอย่างมันพังทลายด้วยอารมณ์ด้วยความรู้สึกเนี่ยไพ่ก็ค่อนข้างจะเตือนนะเออในเรื่องของพลังงานจักรวาลเนี่ยว่าทุกอย่างมันจะพังได้ด้วยอารมณ์ของตัวคุณนะแล้วเนี่ยทุกอย่างก็ต้องใช้สติของตัวคุณเนี่ยให้ดียิ่งขึ้นนะครับต่อมาไพ่ขึ้นในเรื่องของสี่เหรียญเนี่ยไพ่ขึ้นในเรื่องของกาลเวลาเรียนรู้จากสิ่งที่มันผิดพลาดแล้วก็ปรับปรุงเปลี่ยนแปลงแล้วก็ทำสิ่งที่ดีๆเนี่ยให้เกิดขึ้นใหม่นะทุกอย่างมันก็อยู่ที่ว่าตัวคุณจะทำอย่างไรในปัจจุบันมากกว่านะครับไพ่พักใจขึ้นเป็นในเรื่องของอ่าการที่มันเหมือนมันมีคนบางคนที่เขาเองเนี่ยก็อยากทำธุรกิจตัวคุณนะเหมือนเขากำลังที่จะดู พฤติกรรมตัวคุณนะดูผลสำเร็จของตัวคุณแล้วก็สิ่งที่คุณทำออกไปแล้วเนี่ยไพ่ขึ้นนะเป็นการร้องเพลงเป็นการที่คุณทำอะไรบางอย่างออกไปแล้วเนี่ยเออมันก็เป็นสิ่งที่คุณเองก็สามารถพิสูจน์ตัวเองได้นะครับสามารถที่จะทำทุกอย่างให้เต็มที่ในห้วงช่วงนี้ได้เพราะมันเหมือนคล้ายๆจะมีคนที่เป็นแมวมองที่จะ ไปไปขอร่วมลงหุ้นลงหุ้นนะเออขอร่วมทำธุรกิจกับตัวคุณหรือว่าทำธุรกิจใหม่ๆกับตัวคุณเนี่ยมันก็จะมีเข้ามาเหมือนกันนะแล้วเนี่ยสิ่งที่ไพ่อยากแนะนำคือการที่คุณทำให้เต็มที่แล้วก็อย่าใช้อารมณ์นะแล้วทำสิ่งที่มันเกิดขึ้นให้ได้ดีที่สุดในเรื่องของงานต่างๆที่มันทำในปัจจุบันก็เพียงพอนะครับ มาดูซิว่าไพ่จะเตือนอะไรบ้างนะครับ สิ่งไพ่เตือนนะครับไพ่ขึ้นเป็นในเรื่องของอ่าพระตรีมูรตินะครับสิ่งที่มันเป็นการหมู่นะในเรื่องของการที่ไปขอพรนะครับพระ ตรีมูรติเพื่อจะหนุนนำให้เกิดความอุดมสมบูรณ์ให้เกิดความสำเร็จในเรื่องของธุรกิจของตัวคุณที่ทำอยู่ได้มากยิ่งขึ้นนะครับต่อมาไพ่ขึ้นเป็นปีมะเส็งนะเรื่องของการที่มันต้องมีความคิดที่จะมีความใจนิ่งนะมีความเย็นนะมีความระมัดระวังในเรื่องการทำธุรกิจต่างๆมีความรอบคอบนะเรื่องต่างๆมันก็จะเกิดความสำเร็จที่ดียิ่งขึ้นกว่าเดิมนะครับไพ่ขังขึ้นไปในเรื่องของความทุกข์ระทมนะความกลัวความกังวลต่างๆในเรื่องอดีตเราทบทวนเราทำให้ดีที่สุดเราทำให้เต็มที่นะครับแล้วก็ความสมหวังก็จะเกิดขึ้นกับตัวคุณนะไพ่ขึ้นนักพยากรณ์หมายถึงว่ามันเหมือนต้องมีการวางแผนแล้วก็คิดล่วงหน้าไปถึงอนาคตในเรื่องต่างๆเนี่ยมันก็จะเกิดความสำเร็จที่ดียิ่งขึ้นกว่าเดิมได้ด้วยเช่นกันนะครับไพ่บุญญาปฏิหารขึ้นในเรื่องของการเสริมดวงนะครับโดยการที่สวดมนต์ก่อนนอนนะครับหนุนนำให้เกิดสติให้เกิดสิ่งดีๆเนี่ยเกิดขึ้นกับตัวคุณนะครับรวมไปถึงการที่คุณเองเนี่ยกตัญญูต่อบิดามารดานะกลับไปหาพ่อหาแม่ขอพรนะครับกับพระอรหันต์ในบ้านเพื่อจะหนุนนำให้ธุรกิจของคุณดีขึ้นไอ้สิ่งที่มันเป็นสิ่งร้ายสิ่งที่มันไม่ดีเนี่ยก็จะคลี่คลายหายไปนะครับทำให้คุณเกิดแต่สิ่งดีๆเนี่ยตามมาได้ด้วยเช่นกันนะครับ เรามาดูซิว่าเลขมงคลนะครับที่จะเสริมในเรื่องของดวงการงานธุรกิจตัวคุณเนี่ยจะเป็นเลขอะไรนะครับเลขแรกไพ่ขึ้นเป็นเลขห้านะครับเลขต่อมานะครับไพ่ขึ้นเลขเจ็ดนะครับเลขห้าแล้วก็เลขเจ็ดจะเสริมหนุนนำนะครับเลขเจ็ดเนี่ยตรงกับงูพอดีนะครับก็เป็นเรื่องของพญานาคด้วยนะครับเป็นพลังงานของ สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะเลขห้าหมายถึงครูบาอาจารย์หมายถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์เหมือนกันนะแล้วเนี่ยพลังงานของเลขห้าเลขเจ็ดเนี่ยเป็นสิ่งที่ทำให้หนุนนำในเรื่องธุรกิจของตัวคุณนะหนุนนำในเรื่องของเทพเทวาส่งเสริมให้เกิดความสำเร็จที่ดียิ่งขึ้นกว่าเดิมได้ด้วยนะให้คุณนำเลขเหล่านี้เอาไว้ล้อมรอบตัวคุณทำเป็นวอลเปเปอร์หรือจดใส่กระดาษเก็บเอาไว้ในกระเป๋าสตางค์เวลาจะไปดูธุรกิจเวลาจะไปทำอะไรก็ตามก็เกิดความสำเร็จได้ดียิ่งขึ้นกว่าเดิมนะครับดังนั้นเนี่ยดวงจีได้ต้องเริ่มจากพลังใจที่ดีเป็นพลังใจนะครับ